NiisaTell วันนี้มาพูดถึงประเด็นร้อนของนักแสดงสาวจากซีรีส์ Tempest อย่างจวนจีฮุน เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากตอนที่ 4 ออกอากาศ เพราะมีฉากหนึ่งที่ตัวละครพูดว่า ทำไมจีนถึงชอบทำสงคราม จึงทำให้ชาวเน็ตจีนไม่พอใจ มองว่าเป็นการดูหมิ่นและบิดเบือนความจริง นอกจากบทพูดแล้วยังมีการวิจารณ์ว่าซีรีส์นำเสนอเมืองดาเหลียนไม่ตรงกับความเป็นจริง ภาพออกมาดูมืดมนและแตกต่างจากความรู้สึกของเมืองจริงๆ บางคนมองว่าฉากนี้น่าจะถ่ายทำที่ฮ่องกงมากกว่า จากเรื่องนี้มีข่าวลือว่าแบรนด์หรูหลายแบรนด์ที่จวนจีฮุนเป็นพรีเซนเตอร์ ถูกเรียกร้องให้ถอดเธอออกจากแคมเปญหรือถอดโฆษณา อย่างไรก็ตามเอเจนซี่ของจวนจีฮุนออกมาปฏิเสธ โดยบอกว่าการยกเลิกสัญญาเกิดขึ้นก่อนซีรีส์ออกอากาศ และไม่ได้เกี่ยวข้องกับบทพูดใน Tempest รวมถึงยังบอกอีกว่าจากการตรวจสอบพบว่าข้อมูลเกี่ยวกับการยกเลิกโฆษณานั้นเป็นเพียงข่าวลือ ส่วนตัวของจวนจีฮุนเองยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ และยังไม่มีการยืนยันจากแบรนด์ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย